วิธีโพสต์รูปภาพให้สามารถสไลด์ดูภาพได้ ตัวอย่างโพสต์เสร็จสามารถสไลด์ดูภาพแบบนี้ได้นะครับ วิธีทำแตะที่เมนูเส้น3เส้น ต่อไปให้เราแตะที่เมนูความทรงจำเลื่อนมาล่างสุดมาที่หัวข้อ Layout สำหรับความทรงจำของคุณ แล้วให้เราแตะที่เส้นทาง ตัวอย่างในคลิปเพิ่มรูปภาพอีกนะครับ เราสามารถเลือกรูปภาพได้ไม่เกิน 5 รายการ เลือกเสร็จแตะที่ถัดไป ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แตะที่ถัดไป พิมพ์บอกอะไรสักหน่อยตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างว่าเราพิมพ์เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย แตะที่โพสต์ ไปดูที่หน้า Facebook เราก็จะได้โพสต์ที่สามารถเลื่อนดูรูปภาพได้นะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ